ตอนที่9สวัสดีนะ วันนี้คือวันที่เรามานี้จะแจกน้ำตาลหรือเกลือที่ของวัดให้ ผู้คุมหมอมาใช่นะ เฮ้ย ขอน้ำตาลครับมีน้ำตาลไหมครับ อยากนี่เนี่ยน้ำตาลสองก้อน เย้น้ำตาลกินแล้วฮึบ ไปกระดาษแดง จุ๊บเฮ้ย โอ้หวาน โอ้หวาน ใครมันสูบน้ำในแถวนี้เดี๋ยวนะน้ำตาล กระจกนี่หว่า เฮ้ยผู้คุมอยู่เปล่า what เอาน้ำตาลเนี่ยไปกินซะปิ้ว ตายฉันตายฉัน เอาหายเลยเฮ้ยผู้คุม เฮ้ยอยู่ปะเนี่ย มีอะไร ของหวานน่ะ ของหวานน่ะมีของหวานไหมก็ได้อ่ะ จะกินแล้วนะ นี่จะตายไหมจะตายไหมจะตายไหม ปูมโอ้ยแล้วแล้วจะ นี่ผู้คุม เอาอะไรให้ฉันกินเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยทำไมได้อย่างนี้สิ นั่นไงโดนปิดเลย แค่ได้น้ำชากับเค้กนี้ก็ดีแล้วสิ ขอโทษครับ ขอโทษครับ จะมานะ